ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ส่งผลให้สีรถของเราต้องเจอกับคราบสกปรกอยู่เสมอสำหรับลูกค้าที่ต้องการให้รถของท่านเงางามเหมือนใหม่ และเสริมเกราะป้องกันสีรถของท่าน เรามีแคมเปญฟื้นฟูสภาพสีรถมาแนะนำครับ หนึ่ง บริการขัดเคลือบสีลงผิวเคลือบเงา เพื่อเป็นการลบรอยขีดข่วนและฟื้นฟูสภาพสีรถยนต์เบื้องต้นครับ สอง บริการล้างทำความสะอาดห้องเครื่องยนต์ เพราะนอกจากภายนอกที่เราต้องดูแลรักษา ภายในห้องเครื่องยนต์ก็มีจุดที่เราจำเป็นต้องดูแลรักษาและหมั่นตรวจสอบไม่ให้มีสิ่งสกปรกเช่นหนูหรือสัตว์ต่างๆเข้ามาอาศัยอยู่ครับ สาม บริการล้างทำความสะอาดคราบยางมะตอย สำหรับใครที่ต้องขับรถผ่านเส้นทางที่มีการก่อสร้างและซ่อมแซมถนนอยู่บ่อยครั้งแนะนำเป็นบริการตัวนี้เลยครับ และ สี่ บริการขัดเคลือบสีเซรามิกระดับ เก้า เอส เพื่อเสริมเกราะป้องกันให้กับสีรถยนต์ของเราให้เงางามอยู่เสมอและช่วยให้การบำรุงรักษาสีรถของเราทำได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นครับ สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลรักษารถยนต์ได้ฟรี การันตีคุณภาพจากศูนย์บริการมาตรฐาน ฮอนด้า ครับ